สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ยามค่ำ <laughs> จะตัดท่อต่อท่อครับ ท่อสองนิ้ว ลดเป็น หนึ่งนิ้วครับ ก็ได้จังหวะแล้ว โอ้โห โอ้โห ถ่ายทำคนเดียวควบคุมคนเดียว ไม่ได้ลืมหรอกครับแต่นึกไม่ถึงว่าน้ำค้างท่อจะ เยอะขนาดนี้ <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เออ จะต้องใช้ ตัวลด ตัวลดนิ้วหนึ่ง อันนี้ก็ไป ศึกษาจากร้านนะครับ ร้านที่เขาขาย ก็เรียนรู้เอาฮะ ทำยังไงนี่ก็จะต่อแบบนี้เลย ครับ อันนี้นี่คือลด นิ้วหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ ต่อไปนู่นเลยเพื่อจะใช้สายยาง เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะต่อยังไง ครับผม เปียก <laughs> ต้องขำตัวเองครับ <laughs> เอาละครับ วิธีการก็เรียนรู้อย่างนี้ ใช้กาวมา กาวก็ซื้อทีละน้อยครับที่เยอะไม่ได้งบประมาณน้อย อุปกรณ์ที่ทากาว ดีที่สุดก็คือมือ ครับดัชนีนี่แหละ <laughs> ว่าใช้ไม้ใช้อะไรแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยคล่อง อันนี้ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะ อ้าวมองไม่เห็นอีก มองไม่เห็นให้เห็นก่อนว่าทำตรงไหน <laughs> อุ้ยปิดอีก เออ อ้าว เห็นแล้วครับ ก็ ใช้ข้อรถนี่แหละ นี่ครับ นี่ใช้นิ้วนี่ว่านี่แหละ ครับ แต่ที่เช็ดมือก็ถุงมือนี่แหละครับใช้ครบเลย แล้วก็จะสวมแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะเข้าไปแล้ว ครับ นี่นิ้วหนึ่ง เรียบร้อยครับ เราจะไปต่อด้านต้นกล้วยโน่นอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นสาย แยกออกจากสายเมนน่ะนะ ลดจากสองนิ้วเป็น นิ้วหนึ่ง เราก็จะต่อตรงนี้ ไปสิ้นสุดตรงโน้นครับผม เอาละครับ เสร็จแล้วตัวนี้ ต่อตัวท้ายเลย เป็นตัวที่จะต้องต่อสายยางครับ เพื่อที่จะนำไป รดต้นไม้บน อขอบคันนาฝั่งโน้นครับ ลืมบอกไว้ครับตอนนี้เรากำลัง ปรับปรุงภูมิทัศน์ ของโคกหนองนาครับเพื่อเตรียมตัวที่จะเปิด กิจกรรมเอามือนั่นเองครับ <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับอันไหนที่มีต่อท่อได้ก็เราก็จะต่อไป ครับ เอาละเดี๋ยวเราต้องรัดเข็มขัด <laughs> รัดเข็มขัดตัวนี้เพื่อที่จะ ให้ น้ำเนี่ยมันไม่หลุดไปที่อื่น ไหมครับนี่ มาเรียนรู้ที่นี่หมดเลยครับ เรียนรู้จาก การได้ประสบมาเองแล้วก็ทำ ครับ เอาละครับ รัดเข็มขัด ฤดูกาลอย่างนี้ ประหยัดน้ำด้วยครับที่ทำนี้ก็รัดเข็มขัด คนเราเวลาฝืดเคืองก็ต้องรัดเข็มขัดเข้าใจแล้วครับว่ารัดเข็มขัดคืออะไร อ่า เป็นงานที่จะต้อง ไปเรื่อยๆครับการเกษตรเนี่ย เป็นฝึกทักษะฝึกสมาธิฝึก หลายๆด้าน ครับผม เป็นไงได้ยินเสียงคุณกาญจนบุญทักมาแล้ว ผู้กำกับ <laughs> เอาละครับ เรียบร้อย ไขควงแล้วก็ ไม่เหมาะกับ สมกับตัวนี้เลย ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ครับท่านผู้ชม เมื่อวานต่อท่อไม่เสร็จ วันนี้ก็เลยมาจัดการต่อท่อใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้เสร็จวันนี้เพราะว่า จะต้องให้น้ำ ผักที่ปลูกใหม่ครับด้านหลังผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูความเรียบร้อยครับนี่คือ ที่ต่อวันก่อน ไปโน่นเลย ครับ และนี่ก็คือ ต่อเมื่อครู่นี้ครับ <laughs>